สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารยาวนะคะ และก็การหารสั้นนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะเพิ่มความยากขึ้นมาก็คือ ตัวตั้งจะมีนะคะสี่หลักนะคะ ตัวหารยังเป็นหนึ่งหลักอยู่นะคะ เราลองมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง การหารนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามการหารที่มีตัวตั้งสี่หลักนะคะ ตัวหารมีหนึ่งหลัก เราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ คุณครูให้โจทย์มาว่า ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วยสี่นะคะ เห็นไหมคะ ตัวตั้งนะคะ มีอยู่สี่หลัก ตัวหารมีหนึ่งหลักใช่ไหมคะ เราจะหารยังไง โดยคุณครูจะพาเด็กๆหารโดยการหารยาวนะคะ เอาวิธีทำนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะนำตัวตั้งเขียนไว้ด้านในเครื่องหมายหารยาวแบบนี้นะคะ ส่วนตัวหารให้เขียนไว้ด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ หารในหลักพันก่อนนะคะ นั่นก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ ที่อยู่ในหลักพัน ห้าพันตัวนี้นะคะ หารด้วยสี่ค่ะ เด็กๆใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเข้ามาช่วยนั่นก็คือให้ห้าหารด้วยสี่ให้ให้เด็กๆหานะคะ ว่าสี่คูณกับอะไรแล้วได้ห้าบ้างมีไหมคะสี่คูณอะไรเราได้ห้าไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนหาว่าสี่คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับห้ามากที่สุดเอ่ย เด็กๆจะได้ว่าสี่คูณกับหนึ่งใช่ไหมคะสี่คูณกับหนึ่งได้สี่ เด็กๆเขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบนเครื่องหมายหารยาวนะคะลูก ให้เลขหนึ่งอยู่ตรงกับหลักพันนะคะ ตรงกับเลขห้านะคะ ซึ่งอยู่ในหลักพันนะคะสี่คูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้สี่เด็กๆก็เขียนสี่อยู่ที่บรรทัดด้านล่างถัดลงมานะคะ ให้ตรงกับเลขห้าขีดไว้ด้วยนะคะ ขีดเส้นเอาไว้ด้วย ให้เอาเลขห้ากับเลขสี่นะคะห้าลบด้วยสี่ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งในบรรทัดถัดมาให้ตรงลงมานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำเลขแปดที่อยู่ในหลักร้อยนะคะนำลงมาเขียนตามหลังเลขหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสิบแปดใช่ไหมคะสิบแปดตัวนี้นะคะ หารด้วยสี่เด็กๆก็ใช้วิธีการท่องสูตรคูณนะคะสี่คูณกับอะไรแล้วได้สิบแปดคะ นั่นก็คือ อ่าสี่คูณกับสี่ใช่ไหมคะซึ่งใกล้เคียงกับสิบแปดมากที่สุดแล้ว สี่คูณกับสี่ได้เท่าไหร่คะได้สิบหกใช่ไหมคะ สิบแปดลบสิบหกได้เท่าไหร่คะ เหลือสองใช่ไหม เอาเจ็ดตัวนี้ค่ะที่อยู่ในหลักสิบนะคะลงมาเขียนต่อจากเลขสองก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ยี่สิบเจ็ดหารด้วยสี่ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่สี่ สี่คูณอะไรใกล้เคียงกับยี่สิบเจ็ดมากที่สุดนั่นก็คือสี่คูณกับหกใช่ไหมคะ สี่คูณกับหกได้เป็น ยี่สิบสี่ อย่าลืมขีดเส้นไว้นะคะขีดเส้นใต้เลขยี่สิบสี่เอาไว้ เอายี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสี่ค่ะเจ็ดลบสี่เหลือ สามใช่ไหมคะสองลบสองเหลือศูนย์ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะเขียนไว้แค่เลขสามจะได้ไม่สับสนนะคะ ต่อไปให้เรานำเลขหกที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะมาเขียนต่อจากเลขสามนะคะจึงเป็นสามสิบหกหารด้วยสี่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณใช่ไหมคะแม่สี่ สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหกเราก็ใส่สามสิบหก ในบรรทัดถัดลงมานะคะ สามสิบหกลบสามสิบหกได้เท่าไหร่คะ ได้ศูนย์ใช่ไหมคะไม่มีตัวที่ให้เรานำลงมาแล้วดังนั้นจึงหมดนะคะ เราจึง ได้ว่านะคะ ดังนั้นเราก็เขียนลอกตัวโจทย์มันมานะคะ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับ คำตอบจะอยู่ตรงไหนคะ เอามาจากด้านบนใช่ไหมคะด้านบนของเครื่องหมายหารยาวนั่นก็คือเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อไปเรา ไปดูวิธีการหารสั้นนะคะซึ่งโจทย์ตัวเดียวกันนะคะแต่เปลี่ยนวิธีนะคะเป็นวิธีการหารสั้น นี่คือเครื่องหมายหารสั้นนะคะ เขียนเหมือนเขียนเหมือนเครื่องหมายวงเล็บนะคะ <coughs> เราจะขีดเส้นใต้เอาไว้ด้านล่าง นำตัวตั้งค่ะตัวตั้งมาเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายหารสั้นนะคะเขียนตัวหารไว้ที่ด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เริ่มหารในหลักพันนะคะก่อน เพราะว่าหลักพันมีค่ามากที่สุดเราจะต้องเริ่มหารจากหลักพันไปนะคะ อืม เด็กๆก็ดูเลขห้าใช่ไหมคะที่อยู่ในหลักพัน ห้าหารด้วยสี่ ห้าตัวนี้คือห้าพันใช่ไหมคะหารด้วยสี่เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่สี่ค่ะสี่คูณอะไรแล้วได้ผลลัพธ์เป็นห้าหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ นั่นก็คือสี่คูณกับหนึ่งใช่ไหมคะ สี่คูณกับหนึ่งเป็นสี่เด็กๆเอาสี่ไว้ในใจค่ะนับต่อให้ถึงห้านะคะ เศษอยู่เท่าไหร่คะ เศษอยู่หนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นเราจะเขียนเลขหนึ่งเอาไว้ด้านบนของเลขถัดมานะคะนั่นก็คือเขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบนเยื้องมาด้านซ้ายแบบนี้ของเลขแปดนั่นก็ เลขหนึ่งที่ทดมามีค่าสิบนะคะสิบรวมกับแปดเป็นสิบแปดนะคะ สิบแปดหารด้วยสี่ทีนี้ เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่สี่ สี่คูณอะไรได้สิบแปดหรือใกล้เคียงกับสิบแปดมากที่สุดคะ ได้หรือยัง สี่คูณกับสี่เป็นสิบหกใช่ไหมคะเด็กๆเอาสิบหกไว้ในใจ นับไปถึงสิบแปดค่ะเศษอยู่เท่าไหร่คะ เศษอยู่สองเราก็จะเขียนเลขสองเอาไว้นะคะ เยื้องมาด้านหน้าเลขเจ็ดแบบนี้นะคะ สองตรงนี้ก็คือสองสิบรวมกับเจ็ดก็คือยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ดหารด้วยสี่ช่องสูตรคุณแม่สี่เหมือนเดิมค่ะ สี่คูณอะไรใกล้เคียงกับยี่สิบเจ็ดมากที่สุดเอ่ย นั่นก็คือสี่คูณหกใช่ไหมคะ สี่คูณกับหกได้ยี่สิบสี่เศษเท่าไหร่เอาเอายี่สิบสี่ไว้ในใจ เด็กๆนับขึ้นไปถึงยี่สิบเจ็ดค่ะ เศษเท่าไหร่เอ่ย สามใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขสามนะคะ อยู่เยื้องเลขอยู่เยื้องหน้าเลขหกแบบนี้นะคะสามที่ทดมาคือสามสิบ สามสิบรวมกับหกเป็นสามสิบหกใช่ไหมคะเด็กๆท่องสูตรคุณแม่สี่เหมือนเดิมแล้วลูกสี่คูณอะไรนะคะเป็นสามสิบหกนะคะนั่นก็คือ ต้องค่ะสี่คูณกับเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกกับสามสิบหก พอดีกันใช่ไหมคะไม่มีเหลือดังนั้นจะไม่มีเศษใช่ไหมคะเด็กๆก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ตรงคำตอบนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นี่เป็นคำตอบเราขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะลอกโจทย์การหารมาก็คือ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วยสี่นะคะ ได้เท่ากับ ตรงนี้นะคะเราก็เอาตรงนี้แหละมาเป็นคำตอบของเราใช่ไหมคะเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นไงคะ ได้คำตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่ง เป็นตัวเลขคำตอบตัวเดียวกันกับวิธีหารยาวใช่ไหมคะดังนั้นในการหารนะคะเด็กๆสามารถหาคำตอบได้ทั้งวิธีการหารยาวและวิธีการหารสั้นนะคะ ซึ่งได้คำตอบเท่ากันนะคะทีนี้เราจะตรวจคำตอบของเราได้อย่างไรนะคะว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องแล้ววิธีตรวจคำตอบก็คือ ให้เด็กๆนะคะนำคำตอบที่ได้ คูณกับตัวหารนะคะ ถ้ามันเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของเรานั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว เรามาเช็คคำตอบของข้อเมื่อกี้กันดูนะคะ เราตอบว่าเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ใช่ไหมคะ เราก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คูณกับสี่ซึ่งเป็นตัวหารเอาคูณออกมานะคะ เด็กๆอาจจะ ไปคูณในกระดาษเศษก่อนก็ได้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คูณกับสี่ ได้คำตอบออกมาก็คือ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งมันเท่ากับตัวตั้งใช่ไหมคะเด็กๆจำจุดได้ใช่ไหมซึ่งมันเท่ากับตัวตั้งแสดงว่า ดังนั้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะนะคะตรวจคำตอบของเราได้ว่าคำตอบของเรานั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง การหารที่มีตัวตั้งสี่หลัก ตัวหารหนึ่งหลักนะคะ เด็กๆก็คงจะทำกันได้ใช่ไหมคะ เราอยู่ในเรื่องของการหารมาสองสัปดาห์กันแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตัวตั้งสองหลัก ตัวตั้งสามหลัก และก็มาเป็นตัวตั้งสี่หลักนะคะ เด็กๆก็คงจะทำกันได้ใช่ไหมคะ ทั้งวิธีการหารยาวและวิธีการหารสั้นนะคะ และก็สามารถที่จะตรวจคำตอบได้ด้วยนะคะ ว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูนิภาพรก็ขอจบการนำเสนอนะคะ เรื่องการหารที่มีตัวตั้งสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลักไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ